ธัมมาจโลกาธิปติสัมปติกับอัญชลีอันทิตรังอยัจจทะ สันติทะสตะวรัตคัจฉติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชังสาธุด้วยกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัทโธสีเลนะสัมปันโน ยะโสโภคะสัมมัปปิโต ยังยังปะเทสังภะสติ ตัฏฐะตัตเถวะปูชิโต ติอี ขอนอบน้อมนมัสการพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระครูวิจิตรชยาธร เจ้าคณะตำบลโพงามเขตสองเจ้าอาวาสวัดพระแก้วพร้อมทั้งคณะสงฆ์ ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงมีแด่อุบาสกอุบาสิกา สาธุชนพุทธบริษัท ผู้มาประชุมกันสดับพระธรรมเทศนาณศาลาการประเรียนวัดพระแก้วแห่งนี้ และขอความ อุดมสมบูรณ์ร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมี จงมีแด่ท่านทานบดี ผู้เป็นเจ้าของกัณฑ์เทศน์ สมกับพระพุทธบัญหารที่สมเด็จพระพิชิตมารได้ทรงภาษิตไว้ว่า สัพพทานัง ธัมมทานังชินาติ อานิสงส์แห่งธรรมทานนั้น ชนะอานิสงส์ของทานทุกชนิด วันนี้ตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า นับตั้งแต่เข้าพรรษามาก็ได้สามวันพระแล้ว อาตมาภาพได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ ให้มาแสดงพระธรรมเทศนาเทศไตรมาสเป็นรูปที่สาม ซึ่งเนื้อหาของการเทศไตรมาสนั้นเป็นเรื่องของบาปบุญ ในเรื่องที่สามหรือการที่สามนี้ อาตมาได้มาแสดงในเรื่อง เชื่อมั่นในความดี ครั้งนี้เพื่อเป็นการประดับสติปัญญาบารมี สร้างเสริมกุศลบุญญาราศีแก่สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย จนกว่าจะสมควรแก่เวลาก็ขอให้ทุกท่าน จงตั้งจิต ให้เป็นไปตามกระแสพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นบุญกุศลสูงสุด อนุญาตให้ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ เอามือลงได้บ้าง และก็อนุญาตให้ผู้ที่ประสงค์จะได้อานิสงส์ในการติดกัณฑ์เทศน์ลุกมาติดกัณฑ์เทศน์ได้โดยสงบนะ อาตมาพูดนี่ไม่ได้หมายความว่าอยากจะได้เงินจากโยมเยอะแยะหรอกเพราะว่าโยมติดไม่ติดอาตมาก็ได้เท่าเดิมนั่นแหละทางวัดเขาเตรียมไว้ให้แล้วแต่เป็นโอกาสที่โยมจะได้ ลงทุนน้อยแต่ได้ผลสูงติดกัณฑ์เทศบาทหนึ่งอานิสงส์เนี่ยสูงยิ่งกว่าทอดกฐินอีกโยม เพราะบอกไปแล้วว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติและทางวัดเองก็ จะได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย ก็ดำเนินความตามพระบาลีที่ยกขึ้นมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้น ว่าสัทโธสีเลนะสัมปันโนยโสโภคะสมัปปิโต ยังยังปเทสังภชติตัถะตเถวปูชิโต ก็มีความว่า สัทโธหมายถึงบุคคลผู้มีศรัทธา สีเลนะสัมปันโน บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลยโสโภคะสมัปปิโต บุคคลผู้ที่ ถึงพร้อมด้วย เกียรติยศ และโภคะสมบัติ บุคคลที่มีคุณสมบัติสามประเภทนี้ ยังยังปเทสังภชติ เดินทางไปที่ไหนๆตัตถะตเถวปูชิโต ก็จะรับจะได้รับการสักการะบูชาในทุกที่ที่ไปนั่นเอง ทีนี้มาดูคำอธิบายในแต่ละคำกัน คำว่าสัทโธนั้นก็หมายถึง ความศรัทธาในพระรัตนตรัย ศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระศาสดา ก็แบ่งเป็นสามระดับด้วยกัน ก็คือระดับอ่อนๆแบบอนุบาล ระดับกลางๆแบบ นักศึกษามัธยมหรือนักศึกษาอุดมศึกษา และก็ระดับสูง ศรัทธาอ่อนๆยกตัวอย่างก็อย่างเช่น คนที่เชื่อว่า พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นที่พึ่งแก่เราได้ในเวลาที่เราลำบาก สามารถมากราบขอพรและประสบความสำเร็จได้อันนี้เรียกว่ามีศรัทธาอ่อนๆต่อมาศรัทธาระดับกลางก็คือ เชื่อมั่นว่า นอกจากพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะแล้ว พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริงๆส่วนศรัทธาระดับแรงกล้าก็คือ นอกจากเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอน นับถือพระรัตนตรัยแล้วแม้แต่เหตุแห่งชีวิตก็จะไม่มีความหวั่นไหวในความศรัทธาในศาสนาเลย เรียกว่าถึงจะโดนฆ่าก็ไม่ทิ้งศรัทธา ศีลก็เช่นกัน พูดถึงศีล อย่างฆราวาสทั่วไปที่ครองเรือนก็เป็นศีลห้านะ บุคคลผู้สมาทานศีลอุโบสถก็เป็นศีลแปด สามเณรก็ศีลสิบ พระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ทีนี้การสมบูรณ์แห่งศีลหรือการถึงพร้อมแห่งศีลนั้น ก็มีสามระดับเหมือนกัน ระดับอ่อนก็คือ เชื่อว่า ศีลนั้นทำให้ตนเองมีความสุข ก็เลยรักษาศีล ในวันสำคัญบ้าง ในวันที่ตนเองว่างบ้าง ในวันที่ไม่มีการงานมารุมเร้าบ้าง ส่วนระดับกลางก็คือ พยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทุกวัน ศีลขาดวันไหนก็สมาทานต่อศีลใหม่ ส่วนระดับแรงกล้าก็คือ ยอมตายเลย ไม่ยอมให้ศีลขาด คือเป็นเหตุแห่งชีวิตจะมาโดนฆ่าอย่างไรก็แล้วแต่จะไม่ยอมทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้คนอื่นทำลายศีลหรือไม่ยินดีเมื่อเห็นคนอื่นทำลายศีล นี่เรียกว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลอย่างแรงกล้า ต่อมาเรื่องของบุคคลที่เพียบพร้อมด้วยเกียรติยศ ชื่อเสียงและโภคสมบัติ ก็มีสามระดับด้วยกัน ระดับอ่อนๆก็คือ เรียกง่ายๆว่าเศรษฐีประจำหมู่บ้าน เศรษฐีประจำตำบล คนดังในหมู่บ้านในตำบลนั่นเอง ระดับกลางๆก็คือดังระดับภูมิภาค ระดับสูงก็คือดังระดับประเทศหรือระดับโลกนั่นเอง ซึ่งอาตมาก็ขออนุญาตยกตัวอย่างบุคคลนอกคัมภีร์ขึ้นมาหน่อยนะ เพื่อให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบัน จะยกบุคคลตัวอย่างมาเปรียบเทียบกันสองท่าน ท่านที่หนึ่ง ทุกคนคงจะรู้จักดี เพราะท่านมีเขาเรียกว่าเกียรติยศและก็โภคะสูงสุดในประเทศในขณะนี้ ก็คือท่านนายก รัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่ มีใครไม่รู้จักลุงตู่ นะคงจะรู้จักทุกคนนะ กับท่านที่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า คิดว่าทุกคนคงเกิดทันรัชสมัยของพระองค์นะ และก็รู้จัก สองบุคคลนี้ มีความเสมอกันหรือใกล้เคียงกันก็คือความสมบูรณ์ด้วยยศและโภคะ เพราะถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงสุดในประเทศไทยแล้ว แต่มีคุณสมบัติอีกสองข้อที่แตกต่างกัน นั่นก็คือในเรื่องของความศรัทธาในพระรัตนตรัย แล้วก็ความสมบูรณ์ด้วยศีล อาตมาไม่ต้องอธิบายละเอียดนะ คงจะเข้าใจกันเอง และโยมทั้งหลาย สาธุชนทั้งหลาย ลองพิจารณาดู สมมุติว่า ทั้งสองท่านเนี่ย มาเยือนวัดพระแก้ว ถ้านายกตู่มาโยมจะทำการต้อนรับหรือเตรียมตัวต้อนรับอย่างไร ถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาโยมจะทำอย่างไร อันนี้เรื่องสมมุตินะไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่โยมคิดตามได้ แน่นอนการต้อนรับการเตรียมตัวและก็ความพรั่งพร้อมเนี่ยแตกต่างกันจริงไหม คนที่เราอยากจะสักการะบูชา กับคนที่เรารู้สึกไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่ เราก็จะต้อนรับแตกต่างกันที่ยกตัวอย่างสองท่านนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเมื่อยกตัวอย่างบุคคลสำคัญในพระบาลีที่จะกล่าวถึง อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและขอกล่าวถึงบุคคลสำคัญในพระบาลีเลย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภ พระเถระชื่อว่าสุธรรมจึงตรัสพระธรรมเทศนา ที่เป็นบาลีที่โยมได้ฟังเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมา อาตมาพูดอีกครั้งหนึ่งโยมก็จำไม่ได้นะเอาเป็นว่าพระองค์ตรัสขึ้นมานั่นแหละ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าในนครมัชฌิกาสน มีคหบดีคนหนึ่งชื่อว่าจิตตะ แต่คำว่าคหบดีหรือเศรษฐีเนี่ย ในสมัยพุทธกาลก็มีอยู่สามระดับด้วยกันเขาก็จะมีสามจำพวกเศรษฐีที่มีแต่ทรัพย์สินเงินทองแต่ไม่มีบริวารอยู่เขาเรียกว่าอยู่เอกาอยู่แยกตัวไปเนี่ยเขาเรียกว่ากุดุมพีคือมีขุมทรัพย์มีเงินทอง เศรษฐีอีกประเภทหนึ่งก็คือเศรษฐีที่พระราชาแต่งตั้งตำแหน่งให้ แล้วก็เศรษฐีอีกประเภทหนึ่งคือประเภทสุดท้ายเขาเรียกว่าคหบดี ก็อยู่บ้านนอกนี่แหละไม่ได้อยู่ในเมืองแต่ว่าเป็นเจ้าของบ้านนอกเป็นลูกพี่อยู่บ้านนอกเช่นเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภออย่างเงี้ย คหบดีคนนี้ชื่อว่าจิตตะ วันหนึ่งไปเห็นปฏิปทาของพระอัสสชิเกิดความเลื่อมใสขึ้น พระอัสสชินี่ก็เป็นพระคลสาวกในจำพวกของปัญจวัคคีย์นะ เป็นรูปเดียวกันกับที่พระสารีบุตรเห็นปฏิปทาและเลื่อมใสและฟังธรรมบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ท่านนิมนต์พระอัสสชิให้เข้าไปรับบิณฑบาตไปฉันอาหารในบ้าน หลังจากเสร็จภัตกิจ ขอฟังพระธรรมเทศนาจากพระอัสสชิ พอฟังพระธรรมเทศนาเสร็จบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเลย พอบรรลุธรรมเสร็จแล้วมีความศรัทธาที่จะถวายที่ดินส่วนตัวสร้างเป็นวัดเพื่อภิกษุที่จะจรมาจากสารทิศได้มาอยู่อาศัยมาพักผ่อนแล้วก็มารับบิณฑบาต ก็จึงได้มอบที่ดินให้กับพระอัสสชิ ด้วยการหลั่งน้ำพระสิโนทกลงบนฝ่ามือของพระอัสสชิในขณะนั้นเองมหาปฐพีจรด มหาสมุทรเกิดการกัมปนาทหวั่นไหวขึ้น กัมปนาทหวั่นไหวขึ้นนี่ก็เพราะว่าเป็นการแซ่ซ้องสรรเสริญของเทวดา ที่ ให้การสาธุการว่าพระพุทธศาสนาได้ประดิษฐานตั้งมั่นในโลกนี้แล้ว ข่าวนี้เรื่องระบือไปจนถึงวัดพระเชตวันที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ พระมหาโมคคัลลานะและพระสารีบุตรหรือพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายเบื้องซ้ายและเบื้องขวานะเบื้องขวาพระสารีบุตรเบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะ ได้ทราบข่าว ได้ทราบข่าวเรื่องคุณความดีของจิตตะ ก็คิดว่าตนเองอยากจะไปโปรดจิตตะสักครั้ง จึงได้ทูลขออนุญาตจากพระศาสดาเดินทางสามสิบโยชน์เพื่อไปโปรดจิตตคหบดี จิตตคหบดีนั้นพอ ทราบข่าวการเดินทางมาของพระอัครสาวกก็ได้จัดเตรียม การต้อนรับในการเดินทางออกไปต้อนไปรับพระอัครสาวกเนี่ยในระยะทางกึ่งโยชน์หรือแปดกิโลเมตร นำพระอัครสาวกมาฉันในบ้าน นิมนต์ฉันเสร็จแล้วก็ขอฟังพระธรรมเทศนาจากพระอัครสาวก พระสารีบุตรกล่าวกับท่านจิตตคหบดีว่า เราเนี่ย เหนื่อยล้าจากการเดินทางมา จะขอแสดงธรรมเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองท่านจงฟังธรรมเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ท่านคหบดีก็รับปากว่าขอรับเล็กน้อยก็จะฟัง พอฟังธรรมที่ว่าเล็กน้อยจบคหบดีบรรลุธรรมในระดับที่สามเราเรียกว่าพระอนาคามีผล พอบรรลุธรรมเสร็จแล้วเกิดความเลื่อมใสหนักขึ้น ก็นิมนต์พระอัครสาวกทั้งสองพร้อมกับบริวารที่มากับพระอัครสาวกทั้งห้าร้อยให้ฉันในบ้าน ในวันพรุ่งนี้ก็คือในวันรุ่งขึ้น แล้วก็ไปนิมนต์พระในวัดที่ตนสร้างขึ้นไปนิมนต์เจ้าอาวาสนะที่ตนสร้างขึ้นเจ้าอาวาสก็มีชื่อว่าพระสุธรรม ไปนิมนต์ทีหลัง พระสุธรรมพอรู้ว่ามานิมนต์ตนเองทีหลังเกิดความโกรธเกิดความอิจฉาพระอัครสาวกขึ้นจึงไม่ยอมรับนิมนต์ แม้เศรษฐีจะอ้อนวอนอยู่ถึงสามครั้งก็ไม่ยอมรับนิมนต์ เศรษฐีในเมื่อนิมนต์ไม่ได้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวท่านจะมีกรรมที่ปรากฏแก่ท่านให้รู้เองนั่นแหละ และเศรษฐีก็เลยลาไปไปเตรียมของหรือเตรียมสักการะที่จะถวายพระอัครสาวกและก็พระที่จะมาฉันใน บ้านของตนเอง ฝ่ายพระสุธรรมผู้เป็นเจ้าอาวาสนั้น ถึงจะไม่ได้รับนิมนต์แต่ตื่นแต่เช้าเลยลุกขึ้นแต่เช้า นุ่งสบงทรงจีวรแล้วก็สะพายย่ามสะพายบาตรเพื่อจะออกไปบิณฑบาตแต่ที่จริงแล้วเนี่ยตั้งใจหมายจะไปดูดิไปสอดส่องดูว่า ทานที่ข้าบดีเตรียมไว้ถวายนั้นจะโอฬารหรือจะดีหรือจะไม่ดียังไง พอไปถึงบ้านข้าบดีก็เลยพูดเสียดสีข้าบดีว่า เออทานที่ท่านเตรียมไว้ถวายพระสาวกเนี่ย โอฬารยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ แต่เพื่อที่จะเป็นการเสียดสีด้วยเชื้อชาติด้วยชาติกำเนิดของข้าบดีจึงบอกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่าง เศรษฐีก็ถามว่าอะไรล่ะครับที่มันขาดไป ท่าน เจ้าวาดก็เลยบอกว่าไอ้สิ่งที่ขาดไปคือขนมแดกงา คำว่าขนมแดกงาเนี่ยฟังดูอาจจะเอ๊ะมันมันเสียดสียังไงก็คือว่าตระกูลของข้าบดีเนี่ยเป็นคนที่คิดค้นขนมชนิดนี้ขึ้นมา เมื่อขนมที่ตระกูลคิดค้นขึ้นมาไม่มีในทาน ก็เลยเสียดสีว่า ขนมแดกงาไม่มีประมาณอย่างนี้นะให้โกรธ พอข้าบดีได้ฟังอย่างนั้นเกิดความไม่เลื่อมใส จึงได้กล่าวอุปมาเปรียบเทียบ ท่าน เจ้าวาดนั้นกับอัครสาวกว่า เมื่อเทียบกับอัครสาวกแล้วท่านก็เปรียบเสมือนอีกาเท่านั้นเอง ทำให้ท่านเจ้าวาดหรือพระสุธรรมนั้นโกรธ ตวาดเศรษฐีกลับคืนไปว่าเออ นี่มันอาวาสของท่าน ฉันจะไปจากที่นี่เองด้วยความโกรธนั้นก็เลยออกจากอาวาสแล้วมุ่งตรงไปหาพระศาสดาที่วัดเชตวันเดินทางสามสิบโยชน์ไปฟ้องพระศาสดา ฟ้องยังไงก็คือนำคำที่ตนเองกล่าวกับพระหบดีแล้วก็นำคำที่พระหบดีกล่าวกับตนเองไปฟ้องพระศาสดา พระพระศาสดาสดับตรับฟังคำนั้นแล้ว ก็ชี้แจงโทษ ให้ท่านสุธรรมรู้ว่าท่านนะเป็นความผิดของท่านนะไม่ใช่ความผิดของพระหบดี ลงพรหมทัณฑ์ให้สำนึกผิดเสร็จแล้วรับสั่งให้ไปขอเข้ามาพระหบดี พระสุธรรมก็ เดินทางไปขอเข้ามาพระหบดีด้วยระยะทางสามสิบโยชน์สามสิบโยชน์นี่ไกลขนาดไหนก็สี่ร้อยแปดสิบกิโลนะ ชัยนาทเชียงใหม่ ใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันเลย พอเดินทางไปถึงไปขอเข้ามา พระบดีว่าตนเองเมื่อที่พูดไปวันนั้นเนี่ยเป็นความผิดของตัวเองขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผมเถิดพระบดีบอกผมไม่อโหสิกรรมให้ เก้อเลยไปเก้อเลย ก็เลยกลับมามากราบทูลพระศาสดาอีกหนึ่งรอบ พระศาสดาก็ทราบ ว่าพระบดีเนี่ยจะไม่ อโหสิกรรมให้หรอกแต่ที่ส่งไปเพราะว่า เจ้าตัวท่าน พระสุธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่มีความ กระด้างเป็นผู้ที่มีความถือตน สูงก็เลยอยากจะดัดนิสัยเลยให้เดินทางให้ลำบากเล่น พอมาอีกเที่ยวหนึ่งพระองค์ก็เลยเห็นว่าจิตใจแล้วอ่อนลงแล้วจึงตั้งพระอนุทูตอีกหนึ่งรูปให้ไปพร้อมกับพระสุธรรมไปขอเข้ามาเศรษฐี เที่ยวนี้ก็เดินทางไปอีกเที่ยวหนึ่งก็คือไปเชียงใหม่อีกรอบหนึ่งจากวัดจากชัยนาทเรานะ ไปขอเข้ามาเศรษฐีไปแสดงอาบัติต่อหน้าเศรษฐีแล้วก็ขอเข้ามา พอเศรษฐีเห็นเช่นนั้นแล้วก็เลย กล่าวว่าผมอโหสิกรรมให้และขอเข้ามาคืนว่า ถ้าในเหตุการณ์นี้ผมมีโทษอะไรอยู่ก็ขอให้ท่านอภัยโทษแล้วหรือเขาเรียกว่า อโหสิกรรมให้ผมด้วย เรื่องมันก็จบ พระสุธรรมก็กลับมากราบทูลพระศาสดาว่าตอนนี้เศรษฐีอโหสิกรรมให้ตนแล้วพระศาสดาจึงโอวาทให้พระสุธรรมต่อไปว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นสมณะเนี่ย ความที่ตนเอง คิดว่า ความที่ตนเองคิดว่า นี่เป็นอาวาสของเรานี่เป็นที่อยู่อาศัยของเรา นี่เป็นอุบาสกของเรานี่เป็นอุบาสิกาของเรา เกิดความอิจฉาขึ้นหรือเกิดความถือตัวขึ้นอย่างนี้ไม่ควรเลยสำหรับสมณะ เมื่อพระสุธรรมฟังธรรมเช่นนั้นแล้ว และความที่ตนเองถอนมานะออกไปได้แล้ว เพียงสองสามวันผ่านไปก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ฝ่ายข้าบดี ก็ได้คิดว่า ขณะที่ตนเองเนี่ยไม่เคยได้พบพระพุทธเจ้าเลยพบเพียงพระอริยสาวกและพระอัครสาวกก็สามารถบรรลุธรรมได้สูงถึงเป็นพระอนาคามี ตนเองเนี่ยสมควรที่จะเข้าไปเฝ้าพระศาสดาด้วยประการทั้งปวง จึงได้ชักชวนภิกษุสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา แล้วก็จัดแต่ง ขบวนคาราวานด้วยการเตรียมเสบียงไปห้าร้อยเล่มเกวียนเพื่อที่จะเดินทางไปเฝ้าพระศาสดาและไปถวายของที่ตนเตรียมไปให้ เบ็ดเสร็จแล้วก็มีคนมีพระมีภิกษุณีทั้งหมด รวมกันทั้งหมด สามพัน คนร่วมขบวนไปกับเศรษฐี พอเศรษฐีเนี่ยเดินทางออกจากบ้านด้วยอานิสงส์ผลบุญและกลิ่นสินที่หอมเนี่ยมันฟุ้งไปถึงเทวโลกเทวดาทั้งหลายก็เลยลงจากสวรรค์มาต้อนรับเศรษฐีด้วยการปลูกค่ายพักแรมทุกๆหนึ่งโยชน์ แล้วก็เอาอาหารเสื้อผ้าและก็ของใช้ของที่สมควรมาเป็นทิพย์เอามาต้อนรับเศรษฐีตลอดระยะทาง เศรษฐีเดินทางสามสิบวันไปสู่พระเชตวันโดยที่ไม่ได้หยิบจับวัตถุในเกวียนของตัวเองเลย ใช้แต่ของที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเอามาบูชาทั้งนั้น เมื่อไปถึงวัดพระเชตวัน ก็ไปกราบพระศาสดา ไปกราบที่กราบพระศาสดาแล้วก็ขอ อยู่ทำทานในวัดพระเชตวันนั้นอีกสามสิบวัน ในสามสิบวันนั้นเศรษฐีก็ตั้งใจว่าคงจะได้ใช้ของที่ตนเองนำมาแต่ก็หาไม่ ในสามสิบวันนั้นทั้งทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลายที่รู้คุณของเศรษฐีหรือว่าเศรษฐีจะมาก็ไปเตรียมของมาอีก เอามาให้เศรษฐีได้ทำบุญหมดไปถึงวันที่สามสิบไอ้ของที่เตรียมมาห้าร้อยเล่มเกวียนไม่ได้ยุบไปไหนเลย เศรษฐีก็เลยเข้าไปกราบทูลพระศาสดาว่าตนเองเนี่ยตั้งใจจะเอาของทั้งหมดเนี่ยมาถวาย แต่ถ้าว่าตนเองถึงจะอยู่อย่างนี้ไปอีกปีหนึ่งเนี่ยของในห้าร้อยเกวียนที่เอามาเนี่ยก็ไม่ได้ยุบลงหรอก จึงขอกราบทูลขอโอกาสว่าขอพระองค์จงบอกที่แห่งหนึ่งให้ข้าพระองค์ได้ถ่ายเกวียนเถิดของพวกนี้ข้าพระองค์จะไม่กลับไปจะกลับไปที่บ้านด้วยเกวียนเปล่า จะขอถวายของทั้งหมดพระศาสดาก็มอบหมายพระอานนท์ให้ไปบอกที่ให้ ท่านจึงถ่ายเกวียนจะเป็นเกวียนเปล่า แล้วก็พา บริวารทั้งหมดทั้งพระทั้งภิกษุณีทั้งอุบาสกอุบาสิกา สามพัน คนเดินทางกลับบ้าน พอจะเดินทางกลับบ้านเท่านั้นนะ พวกมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเอาแก้วแหวนเงินทอง มาใส่เกวียนทั้งห้าร้อยจนเต็ม เออเกวียนที่ว่างเมื่อกี้เต็มซะแล้วด้วยแก้วแหวนเงินทองเศรษฐีก็เอาแก้วแหวนเงินทองนี่แหละเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบริวารหรือคารวานทั้ง สามพัน จนเดินทางกลับมาถึงบ้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์พระอานนท์เลยกราบทูลถามพระศาสดาว่า เศรษฐีเนี่ย ได้รับการสักการะบูชา เหตุผลก็ว่าเดินทางมาหาพระองค์ หรือว่าเพราะว่ากราบพระองค์แล้วเดินทางกลับ จึงได้รับการสักการะบูชา พระศาสดาก็จึงตรัสว่า เหตุที่ เศรษฐีจะไปที่ไหนก็ตามคนที่สมบูรณ์ด้วยศรัทธา มีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา มีศีลบริสุทธิ์ จะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ก็ย่อมได้รับการสักการะบูชา และก็ได้ตรัสพระธรรมเทศนาที่ยกขึ้นมาเบื้องแรกที่เราได้ฟังกันนะนะว่า สัทโธสีเลนะสัมปันโนยโสโภคสมปิโต ยังยังปเทสังวจติตัทธาปเจวปูชิโต ซึ่งก็แปลไปแล้วนะว่า บุคคลผู้ที่มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีล อุดมมั่งมั่งคั่งไปด้วยโภคสมบัติและก็ยศศักดิ์ไปที่ไหนๆก็ตามย่อมได้รับการสักการะบูชาในที่นั้นๆ อันนี้สาธุชนพุทธบริษัทก็ฟังกันมาแล้วกลับไปนิดหนึ่งไปที่บุคคลตัวอย่าง เราย้อนกลับไปดูความแตกต่างกันระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า กับนายกลุงตู่ พระองค์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีศรัทธาในบวรพุทธศาสนาชัดเจนใครก็รู้ใครก็เห็นพระองค์มีศีลบริสุทธิ์ พูดสิ่งใดทำสิ่งนั้น ไม่เคยคิดชั่วคิดร้ายเลย เมื่อพระองค์เสด็จไปที่ไหนก็ได้รับการต้อนรับจากที่นั่น ส่วนนายกลุงตู่ล่ะประพฤติปฏิบัติอย่างไร เอาไปคิดกันเองนะ ขนาดอยู่เฉยๆยังมีคน ห้อมล้อมไปหาเลยแต่ไม่ได้ไปบูชานะไปไล่ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนไม่มีศรัทธาและไม่มีศีลไม่มีรัฐบาลไหนเลยที่เหยียบย่ำย่ำยีพระพุทธศาสนาได้รุนแรงเท่ารัฐบาลนี้นะ มีการเข้าไปจับกุมพระสงฆ์ ทั้งที่เป็นความผิดของข้าราชการ ไปเอาพระราชาคณะสึกตั้งเยอะแยะ ไปบุกวัดไปทำลายวัดเยอะแยะ อันนี้เป็นเพราะอะไรเพราะไม่ศรัทธาในศาสนา และเพราะไม่ศรัทธาแล้วเป็นยังไง ก็เห็นผลอย่างที่ เราเห็นกันนั่นแหละเทียบกับพระ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว นายกตู่ก็เปรียบเสมือนอีกาจริงไหม ในหลวงเปรียบเสมือนพญาหงส์ อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็ กินเวลาพอสมควรสมสมัยแก่เวลาแล้ว จึงขอเลื่อนลดเลื่อนงดคำพีเทศมาเท่านี้พอสมประสงค์ขอบคุณฟังเทศตามเกียรติจำนงจงได้เสริมส่งวิวัฒนา อายุยืนยาวอยู่ราวร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนาทรัพย์สินเงินทองไหลนองเนื่องมาด้วยสายธาราอย่าได้ขาดมือ ให้มีราศีทุกที่ถิ่นฐานนอกบ้านในบ้านผู้คนนับถือยศศักดิ์โสภณผู้คนเลื่องลือให้โลกระบือด้วยคุณความดีให้มีกำลังดุจพญาช้างสารจิตใจกล้าหาญปานราชสีห์บินทองยองใหญ่ไร้ฝ้าราคีตลอดชีวีมีสุขสำราญอำนาจใจรัฐพิพัฒน์คุณผลให้โยมสุขล้นในทุกสถานฉันเทศนามาพอประมาณ ขออวสานเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังพระธรรมเทศนายะสาธุการังกโรมาเสสา